बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
ครับผมครับ คำถาม ต่อไปนะครับเป็นคำถามที่5ครับ ผมจะถามว่า พระเครื่องและวัตถุมงคลนะครับที่ประทับใจที่สุดของหลวงพ่อลำไยนะครับ เป็นวัตถุมงคล อะไรครับ
ถ้าจะว่าวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องราง
ครับ
ต้องยกให้ ตะกรุดมหาจักรพรรดิ
ตะกรุดมหาจักรพรรดินะครับ
เพราะว่าหลวงพ่อลำไยเนี่ยเป็นพระรูปเดียว เป็นศิษย์ องค์เดียวรูปเดียวคนเดียว
ครับ
ที่ได้รับถ่ายทอดและได้รับตำรา พร้อมทั้ง ตะกรุดมหาจักรพรรดิ
ครับ
จากหลวงลุงดูหลวงปู่ดู
ครับ
องค์เดียว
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 ครับ
ได้ทั้งหมด แล้วท่านใช้คำว่า โยมอิงเล่าให้ฟัง
ครับ
โยมอิง ก็เป็นอุปถากคนหนึ่งนะที่ดูแลหลวงพ่อใหญ่เคยดูแลหลวงลุง
ครับ
แล้วก็ทำบุญกับหลวงปู่ดู ทุกวันนะ
ครับ
โยมอิงนี่เก่งแล้วโยมอิงบอกว่า หลวงลุงทั้งเขาก็เรียกหลวงลุงนะ
ครับ
หลวงลุงบอกกับฉันว่า ตอนที่เป็นพระนะท่านก็ใช้คำว่าฉัน
ครับ
อาจารย์ว่า ข้าให้ตำรา แล้วก็ตะกรุดมหาจักรพรรดิทั้งหมด
ครับ
กับพระเองไปแล้ว
เอา
<laughs> ข้าให้ทั้งหมด
ครับ
ข้าไม่กลัวลูกศิษย์ล้างครู คือธรรมดาโบราณเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่บอกหมด
ใช่ครับ
เขาจะสอนแล้วก็จะเว้นไอ้อักขระไว้ตัวสองตัว
ครับ
ตายแล้วถึงจะให้
ครับ
เขากลัวลูกศิษย์เท่าเขาจะล้างเขา
อืม
แต่หลวงปู่ดูบอกกับโยมวิ่งบอกว่าข้าไม่กลัว ข้าให้หมดเลย ข้าให้ทั้งตำราให้ทั้ง ตะกรุดที่เสก
ครับ
แล้วก็ยังเสกตะกรุดให้อีกทั้งหมดเป็น3รุ่นน่ะ
สามรุ่น
3รุ่น
ตะกรุดมหาจักรพรรดิใช่ไหมครับ
ตะกรุดมหาจักรพรรดิ
มี วาระไหนบ้างครับวาระที่หนึ่งเนื้อ
วาระที่หนึ่ง วาระที่หนึ่งเนี่ย เท่าที่ฟังจากหลวงพ่อใหญ่คือ32ดอก
ครับ
32ดอกบวกกับอีกดอกสำคัญอีก2ดอก คือดอกสำหรับ ตัวหลวงปู่เอง
ครับ
กับหลวงพ่อลำไย ซึ่งจะยาวกว่าเพื่อนดอก5นิ้ว
ค
ยาวกว่าเพราะปกติจะแค่4 นิ้ว
ครับ
ที่เป็นนั่นนะ
ครับอันนี้วาระที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นวาระที่สองก็เป็นตะกรุดที่ใช้อลูมิเนียม
ครับ
แล้วก็วาระที่สาม มันจะมี3 วาระ
ครับวาระหนึ่งเป็นเนื้อ
ทองแดง
ทองแดงวาระสองเป็นเนื้ออลูมิเนียม
อลูมิเนียม
แล้ววาระที่สามนี่เป็นเนื้อโลหะประเภทใดครับ
น่าจะเป็นทองแดง
ไม่ ครับ
น่าจะเป็นทองแดง แต่ทั้งหมดนี้ถักท่านถักเอง หลวงพ่อใหญ่เป็นคนถักเชือก
ถักเชือกที่เห็น อ๋อครับ
ลงรักยอมรัก
ครับ
ถักเชือก
ด้านในตะกรุด มหาจักรพรรดินี่
ท่านไม่ได้บอกว่าท่านใส่อะไร
ครับ
แต่เป็นสุดยอดของเครื่องราง หรือเป็นสุดยอดของวัตถุมงคลที่รุ่นเก่าก็ใฝ่ฝัน
ครับ
อยากได้ หรือแม้มาถึงปัจจุบันนี้ก็
ยังเป็นที่
คนที่รู้จักก็อยากได้นอกจากคนไม่รู้จักนั่นเอง
ครับ
แล้วนอกจากนั้นมาก็คือพวก พระ ที่ลุงสร้าง เราก็เชื่อมั่นว่าดีทุกรุ่นเลยนะ
ครับ
สร้างเป็นเนื้อโขลกทั้งหลายก็ให้หลวงท่านเสก พ่อใหญ่ก็เสกให้เสกให้เสกให้
ครับ
จนกระทั่งเอาไปให้เป็นลัง เสกเสร็จก็เอาเรียกไปเอามา ว่าบอกว่ากุฏิมันแน่น
ครับ
กุฏิมันเต็ม เอาไปไว้วันหลังไม่ต้องเอามาให้ก็ได้ทำเสร็จแล้วก็ไปไว้ที่หลวงพ่อขาว
ครับ ครับ
เอาไว้ที่หน้าตักหลวงพ่อขาวเพราะท่านโยงสันสีไป
ครับ ครับ
หรือไว้ในถ้ำ
อืม
<laughs> ที่กุฏิหลวงพ่ออ้วนก็ได้
ครับ
บอกว่าที่ไม่ให้เอามาไว้ตรงนี้เพราะว่ามันไม่มีที่ไว้แล้วเต็
เต็มกุฏิมาแล้ว
มกุฏิ
ครับผม
ท่านเคยบอกว่ามานิต พระเองอยู่รอบตัวข้าแล้ว
แสดงว่าหลวงลุงก็
ให้หลวงปู่เสกแล้วก็ไปไว้ที่ท่าน
อ๋อครับ
ให้หลวงปู่เสกแล้วก็ไปไว้ที่ท่าน
พอหลวงปู่ดู่เสกเสร็จก็จะมาไว้ที่กุฏิหลวงพ่อใหญ่ต่อ
เสกพี่ลำไยต่อ
หลวงพ่อใหญ่ก็เสกต่อ
เสกต่อกลุ่มบางทีเราไม่ได้ เอากลับบ้านนะทีเดียว
ครับ
ก็ จนกระทั่งท่านมรณภาพ เราก็ไม่ได้ของคืนมา
ครับ
ได้มา ทีเดียวคือโยมมานพเอาพระปิตามาให้
อ๋อครับ
เพราะโยมมานพมั่นใจว่าของเราแน่
ครับ
เป็นพระปิตาคล้ายๆหลวงพ่อแก้วนะ แล้วก็พระของท่านของพ่อใหญ่ที่ มีความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเห็นได้มีคนไปลองอะไรต่ออะไรนะ
ครับ
คือเหรียญหัน พระพิมพ์เนื้อผงหันข้าง
ที่มีหลายๆสีใช่ไหมครับ
ที่มีหลายๆสี
อ๋อครับผม
ตำรวจที่ แม่สอด แม่เสลียงเนี่ย
ครับ
เอาไปยิง
เอาไปยิง ผลปรากฏ
คือหลวงลุงเนี่ยแจกลูกศิษย์ไป
ครับ
ลูกศิษย์เขาก็เป็นภรรยาของทนายที่เป็นลูกศิษย์ด้วยกัน
ครับ
เขา ก็เอาไปแล้วก็ให้เพื่อนเขาเนี่ยเพื่อนเขาเป็นตำรวจอยากจะลองว่ามันดีจริงว่า
ครับ
เขาก็เอาปืนไรเฟิล ติดกล้อง
ลองยิง
ลองยิงเขาเป็นตำรวจอ่ะ
ครับ
ยิงห่าง1.50 เมตร
โอ้จ่อๆเลยนะครับระยะเผาขนเลย
พลาดอย่างดี พลาดอย่างดีแล้วยิง
ไรเฟิลนี่ไม่น่าจะพลาดได้นะครับ
แล้วตำรวจยิงด้วย
ไม่โดนเหรอครับหรือว่าไม่เข้าเลย
ทั้งหมด 10 นัด
10 นัด
9 นัดไม่โดน
โอ้โฮ
9 นัดแรกไม่โดนไปโดนนัดที่ 10โดนให้เห็นชัดเจนว่า
ครับ
กระสุนถูกองค์พระและพระกระเด็นไป
ครับไม่แล้วไม่
เขาก็ไปเก็บพระมาปรากฏว่าไม่มีรอย
ครับ ตะกั่วไม่ฝัง ที่องค์พระเลย
ไม่มีรอยโดนเลย
ครับ
นั่นแหละแล้วเขาก็เอาพระองค์นั้นน่ะ เลี่ยมแขวน
ครับ
ก็ยังไปเล่าให้ท่านฟังว่าเนี่ยลูกศิษย์ไปลองท่านบอก เอาตั้ง10 นัดเชียว
ครับ โอ้โฮถือว่า
นั่นคือพระที่มีอภินิหาร องค์หนึ่งและอีกองค์หนึ่งก็หลวงลุงก็เป็นคนแจกอีกเหมือนกัน
ครับ
เป็นพระ ขุนแผนด้านหนึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว
ครับ
แบบขุนแผนเนี่ยนะ
ครับ
และอีกด้านหนึ่งเป็นรูปเหมือนท่านนั่งสมาธิ
อ๋อครับ
องค์ใหญ่ๆไม่ค่อยสวยอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นหลวงลุงบวชว่าคราวเนี้ย
ครับ
ปี55บวชที่วัดประยง
ครับ
แล้วก็อยู่บวชแล้วพรรษานั้นอยู่ในถ้ำตลอด3 เดือน
ครับ
ก็ พอออกพรรษาปุ๊บเราก็ออกจากถ้ำ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะก็เหมือนว่าเปิดถ้ำ
ครับผม
ผู้ที่ พนักงานขับรถของขสมก.เจ้าหน้าที่ขสมก.อะไรที่เขาไปบวช
ครับ
108 รูป
ครับ
เขาก็แห่เข้าไปกราบ โดยข่าว
ครับ
ไปลือว่ามีพระรูปหนึ่ง บวชแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำตลอด3 เดือนไม่ฉันอะไรเลย
ครับ
แล้วก็บอกอะไรวะกูฉันทุกวันเลย
อ๋อ ครับ
แต่แล้วเขาก็ไปมีคนหนึ่งก็เป็นพนักงานเป็นพขรนะ
ครับ
บอกหลวงพ่อช่วยหน่อย ผมลำบากเหลือเกินค่าเงินเดือนพขรเนี่ยมันไม่พอ
ครับ
เมียขายของก็ไม่ได้สักวัน ไม่หมด
ครับ
เราก็เอ๊ะจะช่วยยังไง ก็นึกได้เรามีพระพิมพ์เนี้ยติดย่ามอยู่
ครับ
ก็แจกเข้าไป2 องค์ให้เขาองค์เขาขอไปให้เมียเขาองค์
ครับ ครับ
ก็ให้ไป หลังจากนั้นเดือนเขากลับมาหา
ครับ
ดีอกดีใจมากราบ เขาบอกว่าผมรอดแล้วถามทำไม ก็หลวงพ่อให้พระไป
ครับ
ดีเหลือเกิน
ครับ
ตอนนี้เมียผมขายของไม่เคยเหลือสักวัน
อื้อฮือ
ถามว่าอ้าวทำไง เขาบอกว่าผมให้พระเข้าไปเขาก็เอาพระไปแล้วก็ถึงเวลาเขาจัดของเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาพระเนี่ยไปเคาะ
เคาะที่สินค้า
ที่นะ
โอ้เอาอย่างงั้นเลยเหรอครับ
ก็ขอให้หลวงพ่อช่วยขายด้วยเขาบอกว่า
อ๋อ
ขายได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ของก็หมดทุกวัน
โอ้โฮ
หมดทุกวัน
ด้านหน้าเป็นพระขุนแผนด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อลำไย
ด้านหลังไปรูปท่าน
ครับ
ก็มาบอกท่านมาเล่าให้ท่านฟัง
ครับ
ท่านบอก มาถามท่านว่ารุ่นเนี้ยเรียกท่านหลวงพี่แล้วหลวงพี่รุ่นนี้เน้นค้าขายใช่ไหม
ครับ
ท่านใช่รุ่นนี้เน้นค้าขาย
ครับผม
แต่มันไม่ค่อยสวยได้ท่านว่า
เป็นเนื้อผง
เป็นเนื้อผง
ครับ
หลวงพ่ออ้วนนี่แหละ
ครับ
องค์สร้างเยอะแยะ
ครับ
ราคาก็ถูกเลยตอนนี้
อ๋อครับ ก็จะเด่นเรื่องเมตตาค้าขายนะครับ
ไม่แต่ค้าขาย
ครับผม
เท่าที่เห็นคือสองเรื่องนี้แต่เรื่องอื่นๆนะเรื่อง เหนียวเรื่องวัตถุมงคลแหวน
ครับ
พระอะไรต่ออะไรที่ท่านทำให้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะสุดยอดท่านเคยถาม เด็ก
ครับ
ไอ้อ้อยเองดูที่คนชื่ออ้อยตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่จะโตแล้วมีลูกมีเต้าแล้วตอนนั้นมันเล็กๆเองดูที่ว่า
ครับ ครับ
ข้ากับหลวงปู่ข้ากับหลวงลุงท่านเรียกหลวงลุง
ครับ
ข้ากับหลวงลุงเนี่ยใครจะเก่งกว่ากัน
ครับ
ไอ้อ้อยมันก็หลับตา แล้วมันก็ลืมแป๊บมันก็ลืมตามันก็บอกว่า เก่งเท่ากัน
อ๋อครับ
ท่านถามว่า ทำไม มันก็บอกว่าหลวงปู่ทวดบอกว่า เก่งเท่ากันเพราะปรารถนาเหมือนกัน
อ๋อครับผม
ปรารถนาเหมือนกันก็เก่งเท่ากันท่านก็หัวเราะ
ครับ
นี่ท่านก็เล่าให้ฟังแล้วไอ้อ้อยเป็นคนยืนยัน
ครับ
แล้วเพราะฉะนั้น พระทุกอย่างของทุกอย่างของท่านเนี่ย ไม่แตกต่างกับของหลวงปู่
ครับ
เพียงแต่ว่า คนยังไม่รู้จัก
อ๋อครับผม
คนยังไม่รู้จัก แล้วก็หลวงลุงจากคำเนี้ย หลวงลุงก็เลยมีโอกาสหลวงลุงก็สร้าง ทุกอย่าง
ครับ
ให้ท่านเสก
หลวงพ่อลำไยมรณภาพ ประมาณปีพศอะไรครับพอจะจำได้ไหมครับหลวงลุงครับ
ผ่านมา5 ปีแล้วนะ
5 ปี
5 ปี 5 ปีที่ก็เป็นปี61วะ
ปีนี้จะปี66
66
เดี๋ยวผมลองไปดูใน
ไป
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า
เช็คข้อมูลเพิ่มเติม
ท่านมรณภาพปีอะไร
ที่ผ่านมาเร็วๆนี้ก็ทำบุญวันมรณภาพกัน
ครับ
เมื่อวันที่5 มกรานะ
ครับ
น่าจะเป็นครบรอบวันที่5 มกรา
ครับ
นั้นวัตถุมงคลของท่านเอง
ครับ
ดีทุกรุ่นน่ะ
ดีทุกรุ่นนะครับ
ดีทุกรุ่น